นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ปรบมือหนึ่งครั้งปรบให้ดังกว่านี้ปรบใหม่อีกที ปรบให้ดีกว่าเดิม1 2 3 4 5เรากำลังสบายส่งเสียงดัง เรากำลังสบายส่งเสียงดัง สโลแกนป.1 1 2 3อ่านออก โอเคค่ะค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูคำพันธ์จะให้นักเรียนอ่านแจกลูกสะกดคำตามนะคะโดยใช้นวัตกรรมชุดกิจกรรมการเรียนรู้อ่านเขียนเร็วๆที่คุณครูคำพันธุ์ ตุลากันครูเชี่ยวชาญโรงเรียนบ้านหนองมะแว่นสร้างและพัฒนาขึ้นมาสำหรับนำมาใช้ ในการพัฒนาผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่1ให้อ่านออกเขียนได้ค่ะ ครูจะต้องอ่านแจกลูกสะกดคำให้นักเรียนอ่านตาม นะให้นักเรียนอ่านตามให้คล่องให้อ่านแจกลูกสะกดคำก่อนนะคะ จึงให้นักเรียนอ่านออกเสียงเป็นคำค่ะ โอเคค่ะพร้อมไหมคะนักเรียนคะ เวลาอ่านอ่านให้กระชับนะคะอย่าลากเสียงนะคะเดาดูหอยแห่แห่เมฆแห่ดูแห่ พอฝาฝาเมฆฝ่ามือมือฝ่ามือ ต่อยแต่แต่งก็แต่งแต่เมฆแต่งตัวตัวแต่งตัว สอยใส่ใส่เมฆใส่ยออายาใส่ยา มอยไม่ไม่เมฆไม่พลอยแพ้แพ้ไม่โทแพ้ไม่แพ้ รอรอรอไม่โทรอรอโรรถอรถรอรถ เสือเสือดำดำเสือดำ เราลูลูกก็ลูกพลอยแพะลูกแพะ หอหอหอมหอมดอยแดแดงแดงหอมแดง เช้าเช้าจะไม่ตัวเช้าคอมคำคำเอกค่ำเช้าค่ำ มอยไม่ไม่โทไม้สอยแสแสไม่โทแซ่ไม้แซ่ อ่านตามครูดังๆนะคะขอขอมอมาขอมา ตั้งใจอ่านนะลูกนะถ้าไม่ตั้งใจอ่านถ้าอ่านไม่ดังนักเรียนจำไม่ได้นะคะ ต้องอ่านให้เสียงดังๆเลยค่ะ ทอทอทอเมฆทอพลอยแพทอแพ ทอทอทอเมฆทอพลอยแพทอแพ ลอยแลแลเมฆแล่นอเนื้อนะไม่โทเนื้อแล่เนื้อ รอแอแลแลไม่เอกแล นอเอือเนื้อเนื้อไม่โทเนื้อ ชอเอือเชื่อเชื่อไม่เอกเชื่อนอยแน่แน่ไม่เอกแน่เชื่อแน่ มอเอือเมื่อเมื่อไม่เอกเมื่อไรอะไรเมื่อไร ทอมทำพลอยแพทำแพ เราลูลูกลูกกอยแกะลูกแกะ สอยสีดอยแดแดงอแดงสีแดง ตอนนี้แข่งกันนะคะกลุ่มหนึ่งกลุ่มสองกลุ่มสามกลุ่มไหนจะเสียงดัง เราไม่โทรเล้ากอยไก่กระเพียไก่เล้าไก่ ต่อไปแถวที่สามค่ะเสาเสือเราดุเสือดุ ขอไม่โทรข้อนออีนีนี่ไม่โทรนี้ข้อนี้ หอหอหอไม่เอกหอขอขอของอของหอของ เท้าเชื่อจะไม่เชื่อเท้าถือเชื่อถือ พอเพื่อพอไม่เอกเพื่อเธอเธอเพื่อเธอ ก็อีกีกินนะกินเกากุกุงกุงไม่โทกุ้งกินกุ้ง มอยมีย่อยแยะมีแยะ ชอยชีชีไม่โทชี้หน่อยแนะชี้แนะ ขอยไข่ไข่ไม่ไข่กอกาไข่กา นอนานาเมฆหน้าดูดูหน้าดู ต่อไปหน้าที่10ค่ะ คอคาคาไม่โทขากอมกำรอยอะไรขากำไร อเอาเอาตอเอแต่แต่เมฆแต่จอยใจเอาแต่ใจ น้อยในมอยแม่แม่เมฆแม่นอมนำนำไม่โทน้ำในแม่น้ำ มออีมี เกาเกาก็ไม่โทเก้า หอหอหอเมฆหอ มีเก้าหอ มอมะเขาเอือเขือมะเขือ สอสาสารสารสอเอือเสือสเมฆเสือสารเสือ เปาปูสอเสือสเมฆเสือปูเสือ เรารัวรัวไม่ตัวรั้วบอบาบานาบานมันไม่ตัวบ้านรั้วบ้าน รอรารานรานไม่โทราน ก็ มอเอือเมือมาเมฆเมื่อวาวาวานวานเมื่อวาน พอเผาถอถาฐานฐานทำเมฆฐานเผาฐาน ปอปาปานปานปะเมฆปานนอยนีนี่ไม่โทนี้ปานนี้ นอนานาเมฆหน้า ออาอานออานาเมฆอ่าน บอบาบานบานบาไม่โทบ้าน นอโนโนนโนโนไม่โทโนน บ้านโน้น พอเอแผลแผลนอแผนแผลเมฆแผนดออีดีดีนอดิน อ่านดังๆให้เต็มเสียงแผ่นดิน มออีมี พอเอือเพื่อเพื่อนอเพื่อนเพื่อนเมฆเพื่อน มีเพื่อน อ่านดังๆค่ะมีเพื่อน
มี
สออีสิสินสิน อยอาหยาหยาเมฆยา ลอยเลเลนอเลเลเมฆเล่น อย่าเล่น คอมคำคำเมฆคำ คอคือคือนอคืน นอนานาเมฆหน้า ออาอานออานาเมฆอ่าน ยืยืยืนอยืน นอนา นานอนาน ยืนนาน ยืนนานออาอานออานาเมฆอ่านดออูดู เจ้าชื่อชื่อนอชื่นชื่อเมฆชื่น บอก งออูงู เรือเรือเรือยาเรือเลยไม่โทเรือ งูเลื้อย เรือเรือเรือยาเรือเลยไม่เอกเลื่อย มอยไม่ไม่ไม่โทไม้ อออนอนอนไม่เอกอ่อน สอสอสอนสอน พอผาผ่านผ่านผ่านไม่เอกผ่าน ต่อยแต่แต่ไม่เอกแต่ แต่ก่อน ดีมากเลยค่ะหน้าต่อไปค่ะหน้า11ค่ะพออูภูพออาผาภูผา อ่านดังๆเลยลูกแม่จอแจกออากะกะนอกันแจกัน มอยมีเขาโคมีโค ตอวตัวตอเยเตียเจไม่โทเตี้ยตัวเตี้ย เราวรัวรัวไม่โทรัว มอยไม่ไม่ไม่โทไม้ ขอขาสอยเสียขาเสีย ปออุปุปอปะปุปะ ขอเยเขียเขียไม่เขีย ปอฝาฝาเมฆฝา เทาทูทูเมฆทูเทาอือทือทือเมฆทือทูทือ ทูทือ รอระระกอรัก พอพอพอเมฆพ่อ หอหะหานอหัน หอหาพลอยแพหาแพ เลยเลียมือมือเลียมือ หอหัวหัวกอยไก่ไก่เมฆไก่หัวไก่ ปอยเปียเขาคูโคเมฆคู่เปียคู่ ปอยเปียเขาคูโคเมฆคู่เปียคู่ นอนะจอจะจะไม่ตีจะนะจะ พอผูผมไม่โจผู้ดอยดีผู้ดี พอผูผมไม่โจผู้ดอยดีผู้ดี ลอยไรไรเมฆไรนอนาไรนา โออาอาบออาบนอมนำนำไม่โทน้ำอาบน้ำ รอระรักก็รักมอยแม่แม่ไม่เอกแม่รักแม่ หอหาหานอหันปล่อยไปหันไป หอหาพลอยเพหาแพ ลอยเลียมือมือเลียมือ หอหัวกอยไก่ไก่เมฆไก่หัวไก่ ปอยเปียเขาคูคูเมฆคู่เปียคู่ นอนะจอจะจะมิติจะนะจะ พอผูผมไม่สุผู้ดอยดีผู้ดี รอยไรไรเมฆไรนอนาไรนา ออาอาบออาบนอมนำนำไม่โทน้ำอาบน้ำ รอระรักก็รักมอยแม่แม่ไม่เอกแม่รักแม่ ขอขากอเอเกขาเก เยาโยโยก็โยกปล่อยไปโยกไป ถือไว้ไว้ไว้ไม่โทไว้ถือไว้ ต่อตาววัวตาวัว เยายูโยเมกยูยอยยียีเมกยี่ยูยี่ มอมะไฟไฟมะไฟ ต่อยีสีดอดาสีดา กอยแกแกไม่โทแก้ขอไอ้ไข่ไข่ไม่โทไข่แก้ไข่ ขอไอไข่ไข่ไม่โทไข่ แก้ไข่ เอาหัวเราะเราะหัวเราะ ค่ะก็เป็นการอ่านแจกลูกสะกดคำนะคะจากชุดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เป็นชุดกิจกรรมที่คุณครูอำพันธ์สร้างและพัฒนาขึ้นมาสำหรับนำมาใช้ในการพัฒนาผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่1ให้อ่านออกเขียนได้นะคะคุณครูจะต้องสอนอ่านแจกลูกสะกดคำทุกวันเลยนะคะให้นักเรียนอ่านคล่องแล้วก็เขียนได้ถูกต้องด้วยนะคะขอบคุณข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งประเทศเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาโดยเฉพาะครูที่สอนป.1 นะคะให้มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการสอนมีจิตวิญญาณในความเป็นครูมุ่งมั่นตั้งใจพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ถ้าเรามีความมุ่งมั่นมีจิตวิญญาณในความเป็นครู มีจรรยาบรรณวิชาชีพครูนะคะสอนนักเรียนเต็มเวลาเต็มความสามารถเราไม่ต้องไปสอนนอกเวลาเรียนเราสอนในเวลาเรียนนี่แหละให้เต็มเวลาเต็มความสามารถนักเรียนก็จะอ่านออกเขียนได้ค่ะพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณครู